ครับ บรรยากาศ ท่งไฮ่ท่งนาครับผม ครับ มีน้ำแช่ข้าวแล้วครับ ต้องพึ่งพลังงานแสงอาทิตย์ครับผม ครับ ไหลบ่ทันแฮงปานใดครับผม น้ำกะบ่ค่อยแดดปานใดมื้อนี้ ครับ ตอนนี้น้ำก็ขังเต็มอยู่ครับ โอ้ หลายคักน้ำครับผม กกไส้เอียนก็หลายหลาย โอ้ย ตายพี่น้องเอ้ย กกบักผีบ้านี่ คือหลายน้อยเนาะ ต้นหญ้าอันแม่ทัด โอ้ย หลายคัก ครับ น้ำแช่ข้าวก็มีแล้วล่ะครับผม แต่หากบ่ทันได้ใส่ปุ๋ย น้ำหลายอยู่ครับ น้ำเคิ่งแข้ง ครับ มีแต่น้ำแหละครับ โอ้ย เต็มเลยครับ กะบ่ทันทั่วดอกครับผม น้ำกะ โอ้โห น้ำเกือบเคิ่งแข้งครับ ตอนนี้ โอ้ บรรยากาศดี โอ้ มีฮอดฮวกกบบาน ฮวกกบฮวกเขียดครับผม ยามกลางคืนก็มีเสียงเขียดฮ้อง เสียงกบฮ้องครับ กลางคืนครับ เพิ่นขึ้นมาเล่นน้ำครับ เป็นธรรมชาติเขียดจรนาครับผม ตัวพุ่นดำใหม่ครับผม ดำเก่าก็ดำใหม่ครับ มองไปมันก็ยังบ่ทันงามเนาะครับเนาะ มันก็คือดำกำลังเสร็จ ครับ ตอนนี้ก็ดำเสร็จใหม่ครับผม กะเฮ็ดนาหว่านก็บ่ได้กิน มีแต่หญ้าครับ นี่ดำใหม่ครับ ตัวนี้ดำใหม่ครับ น้ำครับ เบิ่งเด้อครับพี่น้องเอ้ย พุ้น งามคักเลย เออ จุดน้ำเคิ่งแข้ง ฝนก็จักตกจั่งใด ตกแล้วก็หยุด ฟ้าฝนบ่ถูกต้องตามฤดูกาลครับ มันแล้ง ตกมื้อหนึ่งหยุดครึ่งเดือนพุ้น ครับ ข้าวกำลังสิเป็นกอครับผม โอ้ย หญ้าก็เริ่มขึ้นแล้วครับ นาดำ บ่ทันได้หว่านปุ๋ย หญ้ามีแต่กอใหญ่ๆ โอ้ย ครับ น้ำหลายคักเลยครับผม พู้น กอข้าวครับ เอิด มีแต่กอใหญ่ๆ ครับผม กอข้าว เอ้า ตำได้กินนี่ครับผม ให้มันได้กิน